สวัสดีครับมาดู อุปกรณ์รถจิ๊บอุปกรณ์สนามรถจิ๊บมีอะไรบ้างนะครับ มาดูอันดับแรกอันนี้มันคืออะไรเนาะ ปั๊มลม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับอันนี้ไม่เคย เห็น อันนี้เป็นที่ห้อย ตัวนี้ก็เป็นเกียร์นะครับเกียร์ อีกอันนี้น่าจะเป็นเกียร์ เดี๋ยวนะครับอันนี้คืออะไร เกียร์ธรรมดา นี่น่าจะเป็น 4 wheel ขับเคลื่อน น่าจะเป็นขับเคลื่อน slow กับ high 4 wheel เบาะนั่ง เบาะนั่งแล้วก็จะมียางอะไหล่ด้วยนะครับ ยางอะไหล่ก็มีน็อต2อัน R16 แล้วก็จะมีถังน้ำมัน นะ ถังน้ำมันเห็นอยู่ที่รถจี๊ปแล้วก็รถยูนิม็อก จะมีที่ลากจูง โอ้ทำอย่างนี้ ปึ๊บ มีเสา วิทยุ มีพลั่ว เอาไว้ขุด เวลารถติดเอาไว้ขุดหลุมบังเกอร์ มีขวาน เอาไว้ทำลายกิ่งไม้ อันนี้มันคืออะไรเนี่ย แอร์ไหมเนี่ย คันเร่งเบรกคลัตช์คันเร่ง เบรกคลัตช์ อันนี้คืออะไรเนี่ย ไฟสูงไฟต่ำมั้ง ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กแล้วก็เคลือบด้วยพลาสติกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานปืน ใส่ .50ก็จะเป็นน่าจะเป็นพวก ปืนกลสายพานนะที่ อันนี้ก็จะเป็น เป้สะพาย ใส่วิทยุสื่อสาร แล้วก็จะมี ที่นั่ง นะ ข้างหน้า อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ นะ มีแหนบ อันนี้ขับเคลื่อนล้อหน้า มีโช้ค โช้คก็ง่ายนะครับ มีกิ๊บล็อก ปิ้นแหวน สามารถถอดประกอบได้ง่ายๆ อันนี้ก็ตัวล็อกเครื่องยนต์นะ มันมีสปริงนะครับเนี่ยดึงสปริงนี้ นี่ครับ ดึงสปริงครับ ดูเครื่องยนต์หน่อยนะครับ โอ้ยกไม่ขึ้นโอ้มีที่ล็อก สปริง สปริงครับ ให้ดูเครื่องยนต์ นี่ครับนี่อย่างนี้ปั๊บ ดูเครื่องยนต์ครับ ส่วนตัวแล้วชอบนะครับ รถจี๊ปนี่ก็คงไม่ใช่ของเดิมนะครับ น่าจะเป็นเครื่องของรถ มี3สูบ4สูบ ไม่น่าจะใช่เครื่องเดิมนะครับ น่าจะเอามาแต่งใส่ สวยนะครับ รูปลักษณ์ ชอบนะครับ มาทีไรก็มาถ่ายไว้นะครับ อยู่ร้านวีทีแหนมเนือง แวะไปซื้อแหนมก็ถ่ายรถจิ๊บนะครับ อยู่ที่โรงรถ ข้างหน้า นี่จะไฟท้ายไฟเลี้ยวมั้งครับ แต่ยังไงเจอกันเพียงเท่านี้ครับ มารอบหน้าจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ